บ่ได้คลอดดอกมื้อนี้มื้อเช้าเพราะว่า
เอาคือว่ามื้ออื่นเช้า
จักนำเพิ่นนะ
ยังบ่ฮู้บ่
เพิ่นว่ามื้ออื่นเช้าพุ่นจั่งสิได้คลอด
โอ้แสดงว่า
แต่เบิ่งฮะมาปั่นเอื้อยเรากินแหน่นี่
ชิมเบิ่งอยู่หาติ
เพราะอันเคยจักอยู่ว่าแม่อันเอื้อยนี่แบบนี้เอื้อยมันแข็งหยังอันนี้
ให้เขา
ในต้นข้าวก็คือบ่ค่อยมีเนาะ มีอยู่ข้าวเขียวๆอันนี้
กินเบิ่งดูหาชิมเบิ่งแหน่ชิมเบิ่งแหน่เอา
มีบ่คือกันบ่ เอาน้องพี่น้องเอ้ยมาฮอดจอดถึง เด้อเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ทาง
เอ้ยไหนนุ่มเป็นได้ไร
บ่ดี ครับทางบ่ยาว
โอ้ย แค้นเลย
เนาะ เอาขออนุญาตพี่น้องใส่อันไม้กัดสั้นก่อน เนาะขออนุญาตพี่น้อง
อืม
พอดีกินข้าวกินน้ำ
โน
โอ้ฟ้าวแท้ฟ้าวว่าพี่น้องเนาะเอาใครอยู่ดอกบาดนี้ เอาเนาะทางน้องโม ท่านได้กินข้าวบ่
กินแล้ว
โดย มาพี่ก่อน เป็นนี่ไดคือว่าน้ำข้ามแตกแล้วบ่แม่นบ่
โดย
ตอนนี้ทางแพทย์เพิ่นว่าจังไดแน่
เพิ่นว่าว่า บ่ได้คลอดดอกมื้อนี้มื้อเช้าเพราะว่า
เอาคือว่ามื้ออื่นเช้า
จักนำเพิ่นนะ
ยังบ่ฮู้บ่
เพิ่นว่าว่ามื้ออื่นเช้าพุ่นจั่งสิได้คลอด
โอ้แสดงว่า หมุนมาพี่ก่อนเนาะมันอยากมืดไปหน่อย
เออพี่เอามายืนพี่ มาสิถามน้ำนี่กับพี่น้องอย่างฮู้นำกัน
โดย อันน่ะ เพิ่นว่ามื้ออื่นเช้า
โดย
มื้ออื่นเช้าได้บ่ดีเนาะ
โอเคบาดนี้สวัสดีไอ้หนุ่มเป็นได้แพทย์หมอเพิ่นว่าแนวใด
สวัสดี เพิ่นว่าว่ามื้อเช้าเพิ่นจั่งคลอด
เออ
หากน้ำค่ำแตกแล้วน้ำ
แต่ว่าน้ำข้ามแตกนี่บ่ได้หึงนะเนาะชาติเก่า
มันก็สุดน้ำแพทย์น้ำหมอเพิ่นนะก็ยาก
เพิ่นว่าบ่ได้คลอดดอกตอนมื้อนี้ว่ามื้อเช้าพุ่นว่ะ
แต่ว่าน้ำแตกแล้วบ่
โดย
น้ำแตก
น้ำค่ำจ้ะ
เอาก็น้ำแตกก็น้ำข้ามแตกแต่ว่าเพิ่นว่าสิได้ผ่าบ่
เนาะ ก็
บ่เห็นเพิ่นว่าอันใด
ยังบ่ทันได้ว่า
ยังบ่ทันได้เนาะ
โดย โดย
เอ้ย เข้าไปห้องคลอดแล้วบ่เดี๋ยวนี้หรือว่าแนวใด
เข้าแล้วแต่
เพิ่นยังปวดอยู่นะ
เพิ่น กวด
เพราะว่ายังสิไปเอาผ้าห่มอิหยังมาปูในห้องมานอนรอผ่าคลอดจั่งซี้
เออเพิ่นยัง เออห้องรอคลอด
อ๋อ
มีห้องรอคลอดอยู่
มีห้องรอคลอดอยู่
โดยเพราะว่ามาผ้าห่มไปปู ให้เพิ่นนอนในเตียง
โอเคเพิ่นท่าบ่เดี๋ยวนี้
ก็ยังบ่ได้ทาเพิ่น
<laughs> บ่ได้
โอเค
เตรียมไว้
ถามเลยเตรียมไว้
เพราะว่าถามไทยเพิ่นก่อนเพราะว่าเราเข้าไปถ่ายทางในบ่ได้
สบายดี
แม่น
สรุปแล้วเลย
มื้ออื่นว่าซั่น
มื้อเช้า
มื้อ
มื้ออื่นเช้าพู้นใด
อื่นเช้าเนาะ
เพิ่นเช็คเบิ่งแล้วบ่
โดย
เออ
เช็กแล้วเพิ่น
เตือนซื่อๆเนาะเอาก็ดีแล้วล่ะเนาะแต่เฮาก็
แต่ว่าน้ำมันแตกเลยเด้ซะ
บ่มันเทื่อก็บ่เป๊ะเด้เพิ่นเว้าเพิ่น
แต่มันก็บ่เป๊ะ
บ่มีหยังแน่นอนดอก
โดย
เพราะว่า
ก็บ่เป็นหยังเฮามันมาเฮามาหม้องสุดแล้วเด้
แม่น
แม่นๆก็
ก็
โอเคได้ล่ะ
ปลอดภัยอยู่ดอก ว่าแนวนั้นซะ พี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยังเนาะ เสร็จแล้วก็นอนจักคน
ก็นอนบ่นี่นะมาน่ะ
ห้าหกคนพุ่นเนาะ
เพื่อสิเมื่อมันเป็นสิฮอด100ลักไปสิเมื่อ
เออ บ่นอนนี่จักคืนนึงพอบื้นเอาก็ว่าสิเพิ่นบอกว่าคลอดเด้เนาะ
โดย
นอนนี่ช้าได้มาแล้วกัน
ก็มันก็มันเว้าบ่แน่อีกแหละบางที
แต่ว่า
เออ
มื้ออื่นหรือว่าบัดแลงนี่มันอาจสิออกบัดแลงนี่ก็มี
บางเทื่อ ก็สิบ่ฮอดมื้ออื่นก็มี
บ่ฮอดดอกข้อย
ช่วงดึกๆก็มีได้
มันเพราะว่ามัน
เนาะ
แม่น
น้ำค่ำมันออกมานี่ก็ยากแหละ
โดย
ฟังเบิ่งฟังเบิ่งพี่น้อง สิว่าแนวใดอันนี้เนาะ
บางเทื่อก็อาจจะเที่ยงคืนก็มี
แม่นๆบางทีอาจจะช่วงแลงๆนี่ก็มี
เพราะว่าช่วงเพิ่นเจ็บก็กลางคืนเจ็บตำบิดก็ ย้านว่าถึง
ฮอดขวบติ
ขวบเพิ่นแล้วย้านว่าเพิ่นออกก็มี
แล้วจักโมงเราเจ็บคืนนี่ซะอ้าย
ก็ บ่ได้เบิ่งมอง ประมาณเที่ยงคืนนี่แหละเบิ่ง
ฮอดขวบเพิ่นจักติ
โดย
ฮอดขวบเพิ่นออกมาก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเนาะรุ่น
แต่ยังสรุปบ่ได้ว่า
เออ
สิผ่าหรือบ่ผ่าเพิ่นยังต้องเช็กให้แน่ใจก่อนนะ
โดยเพิ่นยังบ่ทัน
แม่นๆ
ว่ามันสิ
ว่า
ว่าสิมดลูกมันเปิดมันสิออกง่าย่บ่
อ๋อเพิ นรู้เองแหละเนาะ
โดย
เพิ่นจักอยู่ดอกแพทย์หมอเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
อืม เนาะเนาะก็ ให้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่เชียงก็โล่งอกโล่งใจแหละพี่น้อง FC ก็ได้หลายคนเพิ่นก็สิ หายใจม่อนแล้วล่ะบัดนี้เนาะมาฮอดอยู่โรงหมอเลย
โดย
โดย
ก็สิม่วนระดับหนึ่งถ้าเห็นลูกเราพู้นแหละ
ม่อน แม่น
ถ้าพอเท่าแม่กับลูกปลอดภัยพู้นแหละจั่งสิม่วนอีหลี
จังสิม่อนคักอีกหน่อย
โดย
อันนี้ยังฝืดๆหน่อยหนึ่งอยู่อันนี้น่ะ
นึงเนาะ อืม
ยังแบบว่าน้ำมันยังหม้อเนาะประมาณนั้นก็
แม่นๆรอให้ออกมาแอ๊กๆแล้วก็แม่ปลอดภัยลูกปลอดภัยแล้วก็จั่งว่ากันตัวน่ะ
โดย
พี่น้องเอ้ยยังลุ้นอยู่แหละช่วงนี้ยังอยู่ในระหว่างลุ้นอยู่
โดย
มีแต่ว่าซุมเราเดะ
ซุมเราก็สิ วนเวียนอยู่แถวนี้แหละ
โดย
มีแต่
รอถามข้าว
นั่นไปซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ
หากินข้าวกินน้ำ
ไปพักแล้วเนาะ
โดย
กับข้าวกับน้ำก็อยู่หม้องโซนหม้องพุ่นแหละตกตรงข้าม ต้นสักกกสักฝั่งตรง
โดย
โดย
ข้ามทางพุ่นแหละ
ให้หนุ่มเอานี่เข้าไปไว้ก่อนให้จัดแจงกล้าเบิ่งมันนั่นก็จั่งพาน้องไปซื้อข้าวซื้อน้ำก็ได้
แม่นอันสาดเด้อเนาะอันอ้าย
โดย
อืม
เอามาปูอันน่ะกินข้าวกินนี่หิวข้าวแฮงบ่ไหว
หิวจนสั่น
จนสั่นแต่ละคนก็จน
บ่เป็นหยังเอา
สั้น
เพราะว่าบ่ได้กินเออ
ผ้าห่มปูเอาก็ได้
ๆโดยกะว่าสิแกงหน่อไม้เด้มื้อนี้ข้อยก็ได้
เพราะ
อืม
อยู่โรงหมอบ่มีหม้อแกงมาเนาะ
โอ้ยอย่าไปเบิ่งยากเถาะมาโรงหมอมันสิแกงหน่อไม้ซื้อตัวแกงมาโลด
<laughs>
เออ
แกงหน่อไม้ว่ะเนาะคักอยู่เดะ
เบิดเท่านั้นบ่เสียงเอ้ย
เอาๆรอลุ้นกันต่อไปพี่น้องเอ้ย
อืม
โดย
เป็นแนวใดเนาะ
โดย
โอ้ย
แต่ก็โล่งแล้วล่ะเนาะ
โล่งใจไประดับหนึ่งแล้ว
FC เพิ่นก็เห็นแล้วแหละเนาะว่าจั่งใดก็มาฮอด หม้องที่มันปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มีแพทย์มีหมอล่ะ คนหลายบ่
ก็บ่
คนคลอดหลายบ่
หลายอยู่หลายเติบ
คนรอคลอดน่ะหลาย
คนรอ
หลายบ่
แม่น
อ๋อคนรอคลอด
ในห้องน่ะจักบ่รู้ว่ามีจักเตียงแต่เหลือเตียงว่างน่ะสองเตียง
โอ
ถ้าสตาร์เข้าอีกเตียงหนึ่งก็เหลือเตียงหนึ่ง
้
เพราะว่ากายนั้นเพิ่นก็รอคลอดคือกัน
เออๆๆๆ เออ
อยู่ในระหว่างรอเบิดเนาะแต่ละคนก็เนาะ
เกิดซุมื้อนะเด็กน้อยนี่เนาะ
เพิ่นสิเอารถเข้าแล้ว
อืม
คุณก็ว่างอยู่เดะ
เอาซะเนาะวันนี้ก็ รอแต่ทางแพทย์เพิ่น มาแจ้งบอกเพิ่มเติมว่ามีหยังเนาะ
โดย
ก็รอเพิ่นบอกมาแล้วถามเพิ่น
รอเพิ่นบอก โดยเอาซะเนาะทางซุมเฮาก็สิอยู่แถวนี้แหละก่อนเนาะ
โอเคได้แล้วเนาะ เอาที่วนเวียนอยู่แถวนี้ท่า
จักหน่อยก่อนไปหน่อยยัง
รอเบิ่ง
ก็
อาการน้ำน้องเพิ่นนี่แหละเฮ็ดได้ซะ
บ่แน่ได้ทั้งเรือ 7-8 โมงแลงสิก็มีเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
เพราะว่าน้ำค่ำมันแตกแล้วเด้ เฮ็ดได้
เนาะ
โอเคสไปจัดแจงเบิ่งอันนั้นเพิ่น
หม่องอันหม่องอาศัยเนาะหม่องที่รับที่นอน
โดย
แล้วว่าไอ้นุ่มก็ยังบ่ได้กินข้าวแล้วว่าเจ้าก็ได้
ยัง
ยังอยู่น้องโมเด้
ยังอยู่บ่
แล้วค่ะ
เจ้ากินแล้ว
โดย
เอาพอดีได้อสาเดี๋ยวเจ้ามันไปพูดเดี๋ยวไปเชียงไปฮับเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวอยู่หั่นเด้อ
ไปรอชื่อกับเขาบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวจะพาไปดอยซื้อกับข้าวอยู่ในหั่นมีอยู่ช่วงตลาดแลงเอามากินอันที่ทางแม่ๆเพิ่นมานำกันมื้อนี้เนี่ยหลายคนอยู่
เด้อ มีนะอยู่นะกินอยู่ โดย ผู้หลายคน
แม่นๆเนาะเอาซะเนาะ
ไปซะไปจัดแจงเบิ่งก่อนเด้ออ้ายเด้อ
ไป โดย
โดย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอเคไปบาดนี้เนาะ
โดย
ต้องคิดอย่างหลายบาดนี้ ปลอดภัยดอก เนาะเอาพี่น้อยมาแบบกระทันหันพอดีกินข้าวแล้วเพิ่นมาเอาเสื้อผ้าหน้าแพร เป็นน้ำเป็นในเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางบ่อนุ่ม เอาพี่น้อย ยังบ่ทันได้กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่เนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาเจอกันคือเก่าคือเดิมกับบ่เสียงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ ห้องหมอแข่งเนาะบ่เสียงกับทางบ่ดีบ่ยาวเนาะพี่น้องเนาะนำตัวทางน้องต้ามาห้องหมอแข่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางแพทย์เพิ่นว่ามื้ออื่นเช้าว่าซั่นพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ โอ้พี่น้องเอ้ยเอาเนาะก็มีแต่ว่าตามนั้นแหละพี่น้องเนาะตามแพทย์เพิ่นบอกมารอดุนรอชมเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้ผ่าตัดหรือว่าสิ คลอดแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็หายอกหายใจหายมอนแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ FC พ่อแม่พี่น้องครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นหยังพี่น้องเอ้ยบ่เชียง ตอนที่แรกก็บ่เชียงคุยกับทางบอดีเนาะพี่น้องเนาะ คุยกับบอดีประมาณช่วงบ่ายโมงอยู่บ้านโพนสิม ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ขึ้นไปบ่นะพี่น้องโทรไปว่าเป็นจั่งใดเด้ทางน้องต้าเนาะ บ่ดีว่าก้อมอยู่ว่าซั่นพี่น้องก้อมอยู่ใดเพิ่นก็บ่ยอมไปโรงหมอ บ่เชียงก็หลังจากวางโทรศัพท์ก็ตัดสินใจ ฟ้าวเหยียบรถขึ้นไปเลยพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้องเนาะคือมีแนวก้อมแนวหยังนี่เนาะอันนี้บ่เชียงเว้าในความเป็นจริงพี่น้องเอ้ยเว้าในตัวตนของทางบ่เชียงเองพี่น้องเนาะไปฮอดปักก็ถามเพิ่นก็บ่ได้เฮิงเลยพี่น้องเนาะ เว้าประมาณ10 นาทีเว้าคือในคลิปนั่นแหละบ่เชียงบ่ได้เว้าในลำไมค์เว้าคือในคลิป จากนั้นเพิ่นก็ตัดสินใจ นี่แหละพี่น้องบ่เชียงก็ได้ปรึกษาทาง บ่ดีบ่ยาวที่อยู่นำกันกับทีมงานแจ้งไปในกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะก็นำตัวลงมานี่แหละเนาะ เอาเนาะมีแต่ว่าพุ่นละวันนี้พี่น้องไปพาทางบ่นุ่มไปซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้ทางผู้ที่เพิ่นมานำกันนี่แหละเนาะ5-6 คนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะไปเนาะพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ หม้องจอดรถตอนนี้พี่น้องเนาะ เนาะเนาะ ไปพี่น้องเฮาบัดนี้ เก็บชาตินี่แหละไว้นี่ก่อน อ๋อเนาะรถข่อยถูกยังนี่ เป็นคราบคือขี้งัวแท้นี่
นี่เอา หยัง หากินน้ำเย็นๆได้แบบข่อยบ่ไหวแล้ว
พู้นแหละอยู่ฝั่งของพุ่นละไปซื้อกับข้าวให้ทั้งยายที่เพิ่นมานำกันนี่แหละ
น้ำข้าวเย็นเด้อเนาะ
ให้อยู่ในกินเนาะ
ไปเบิ่ง
ไปๆเนาะ ฮ้อนเอาพี่น้องใกล้สิค่ำมืดตื่นตาเลยเนาะ เอาเนาะพุ่นละพี่น้องเอ้ย ไปเนาะพี่น้องเอ้ยก็ ออกมาก่อนเพราะว่าทางบ่นุ่มเพิ่นย่านรอแล่นเอกสาร คือพ่อน้องหมู
ใช่นั่นได้น่ากินไหมเลยเอ้ย
ยังมาซื้อบอลให้ทางสตาร์ซื้อหมอนมา
เอ อ
อ๋อหรือหมอน
แม่นคนลืมหมอน
ชื่อมอน
อันเพิ่นมีหยังให้แล่นอยู่บ่เต้นแล่นอยู่บ่จ๊ะ
โดย
เต้นแล่น
บ่
เอาไม่จะว่าเจ้าไปส่งหมอออกมาซื้อน่ากินเด้อ
โดยโดย
ตามนั้นแหละเนาะ
อ้ายเพิ่นสิซื้อให้
โดย
ไปเอาไปส่งเพิ่นก่อนมาเลือกน่ากินนำกัน
โอเค
แล่นน่ะบ่นุ่มแล้วแล่นก็ได้ดอกแล้วเป็นผัว
เด้อ ได้อยู่ได้อยู่
เล่นเอกสารเนาะ
บ่มีแนวแล่นแล้วบัดนี้
ผมได้แล่นแล้ว
ได้อยู่ดอก
ไปซะเฮาไปถ่าพุ่นละ ทางพุ่นละหากินน้ำ
ไปน้ำเย็นได้ค่อย
เย็นๆจังหวัดก่อนบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำข้าวเย็นจักบาทเด้
ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
เด้น่ะ
ได้เป็นตู้แล้วซื้อมาแล้ว
ไม่ตู้ก็บ่ไหวแล้วนี่เนาะเราซื้อก่อนแล้วนี่เราซื้อหยังนี่
คือยังไง
ใจดีไม่ตู้
ย่านลูกอยาก
ป้าฮะ
ซื้อหยังอะน่ะ
ซื้อลาบหมู
ซื้อลาบหมู
เออ
กิน
โอ้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเฮาสิซื้อเพิ่มให้อีกเด้อเพราะว่ามานํกันหลายคนอยู่
แล้วสิออกไปหาซื้อให้
เดี๋ยวจะเอาไปซื้อให้เด้อ
โดยโดย
<laughs>
ย่านลูกอยากให้ซื้อไว้ซะย่านพระเจ้า
<laughs> โดย
แม่น้องต้า
คัน
แม่น้องต้าให้เพิ่นกินก่อนก็ได้เนาะ
เจ้าเจ้า
แม่นแล้วเดี๋ยวเพิ่นเธอเพิ่นคลอดเพิ่นหยังมาบ่มีแฮง
แต่ว่าถ้าผ่าตัดแล้วเพิ่นบ่ให้กินหยังนะ
แม่น
ต้องอดข้าว
โอ้ข่อยยืนอยู่รถตกใจหุ่นนึกว่าเจ้าของอยู่ในหุ่น
โอ้โห ไปเอา
<laughs>
โอ้ โธ่
เห็นคักแล้วบ่
สุดแล้ว
เห็นคักอยู่ว่าเจ้าของอ่ะ
จะมีคนอยู่ในอีก ไปแล้วไป
ตรงนี้ค่อยน่ะ
โอ้
บ้านนอกเขาในเมืองอีโลเนาะ
โอ้บ่เคยเห็นกระจกเลยเนาะ มันกระท้อนแบบนี้เว้ย
เออ คิดว่าก็ได้ มันจะเกิดเนี่ยคุณหนา กินหยังน่ะข่อยบ่ไหวแล้วข่อยน่ะจะกินแต่น้ำเดี๋ยวนี้
กินแต่น้ำนี่แหละ
น้ำข้าวอะไรค่อย
เพราะว่ากินผัดหมี่ได้กินนี่
หิวแต่น้ำเดี๋ยวนี้นะ
ผัดหมี่เนาะ
ผัดหมี่วัดข้าวเหนียว ถ่วบลงโพดว่าหิว
อยู่เยอะข่อยยังไม่อยู่ไปไหนได้
มีอยู่ปิ้งไก่ข้าวเหนียวส้มตำ
ปิ้งไก่น้าปง
ไก่ย่าง นี่แหละ
เปล่ามีเนาะ
น้ำข้าวนี่ยันบ่มีเด้อนี่
ปานใดเด้ โอ้โหมีนะ
ใช้น้ำข้าวบ่
มีทุกน้ำ
มีบ่เลยเนาะ
ไข่ลูกไข่ปิ้งเด้อ
ไข่ลูกไข่ปิ้งก็มีนี่
โอ้บาทนี่
หัวจิ้งหรีดดักแด้
โอ้หัวจีดีดนักแล่
กินน้ำก่อนกินน้ำไม่แข้งก็มีบ่
โอ้มันแข็งได้บ่ดิ มันแข็งได้
ไม่แข้งยังอ่ะนะ
ห่าน
ไปใช้เบิ่งครับบ่เหงา
บ่มี
ชื่อมาผังเมียนี่
ห่านโอ้ย
จะว่าแพงไปจ้ะ คันแพงเลย
แพงกับเมียนอยู่เฮือน
โอ้แม่นยาจ้ะ
เดี๋ยวซีมึงไหมแซ่บเลย
เอาคือเป็นมันแข้งสิ
ใช่
ก็ไม่แข้งยังอันนี้
เจอซีมึงไหมแซ่บแซ่บคือแมงดานี่หอม
มันแข้งผีเรือ
บ่ได้ไม่เพียงโลหนึ่ง 200,000ได้เนี่ย
มันแข็งยัง
ก็เดี๋ยวว่าไม่แข้งจิกนะ
เอาบ่แม่นมันแข็งจิกเนาะ
บ่มีโลล้านสองกันนะฮะอันนี้เจอซีไม่คือแมงดาหอม
โลล้านโช
เออโลล้านสอง
อ๋อมันเป็นไม่แข้งแบบนี้เนาะ
มันแข็งยังคือบ่เคยเห็นเลยนี่
แข้งเข่าไอ้เนี่ย
แมงแคงเขาหอมคือแมงดา
มันก็หอมอยู่นี่เนาะ
โอ
เจะซีมึงไหมบ่เอา
้ เอาลองเบิ่งไหมซะ
ซีเบิ่ง
ใช่ไปเลย
บ่กล้าชิมแล้วชิมเลย
ขอชิมนะแซ่บอยู่
บ่เอายันเราให้แล้ว
หอม โอ้ยหอมบ่หายซีบ่นะเดี๋ยวจะเอา
เนาะ
เพื่อจะ
เอาถ้วยหนึ่งบ่
ใช่เลย
ชาวเด้นี่นี่ สิรุดหายซ้ำถ้วย 50 นี่ลายหอมแซ่บ
โอ้บักหลายบ่ยาวซอยนะแม่
เอาลองซอยถ้วยหนึงได้ป่ะ
ได้
ถ้
ซ้ำถ้วย50หน่อยขายจะเอาถ้วยหนึ่งเนาะ
วยหนึงเนี่ย
เอ้ย แมงแคงเขาคือจะว่าแซ่บคือแมงดา
เดี๋ยวน้องโมมาเดี๋ยวนี้
เนาะ อ๋ออ่ะมาแล้วเนาะ
ไม่มีเอ้ยเคยกินบ่แมงแคงอันนี้
มาเด้อมาเด้อ มีแมงจิหรีดดักแด้
คือกันอยู่บ่อยู่บ้านมีอยู่บ่เนาะมันแข็ง
แมงแคงหยังอันนี้เพิ่นเอิ้นแมงแคงหยังอันนี้
แมงแคงต้นเขา
แมงแคงต้นข้าว
เออมันอยู่ในห่วงเขายำมันนี่เด้ในเขาหน้าแซงเลย
มีอยู่บ่
มีแล้วในต้นเขา เด้เรายัง
อ
อ่ะเด้อนี่แมงจิหรีดืแม่ไข่ก็มีเด้อนี่
โอ้จิริตก็มี
ดักแด้
หอมๆได้นี่เลย
เออ ซิมได้ ได้เด้เราซีมันก็ยังแซ่บ
บ่ยาวกินจนเบิดถ้วยนึงเลย
คืออีกแล้วกูนี่ก็ได้
มันแข้งไต่ห้า
เป็นผู้ชายผู้หญิง จะว่ากันอ่ะสนุกคลิปนี้บริ
แข้งเน่า
เดี๋ยวบอกให้น้องเลยบ่ได้ขายได้น้องไปแข่งเน่า ปนอยากตื่มของหมูคืออะไรวะ
เออ
การขายเพิ่นเด้การซื้อเพิ่น
เอายังไงมีไข่แมงจิหรีดไข่หนึ่ง
แช่อะไรกินนี่ยังไม่ได้จ่ายเงินบ่น่ะ
หมดแล้ว
เอาโก้ย
บ่
แมงแคงเดี๋ยว
คนจ่ายกินก่อนเลยเนาะ โหด
นี่มึงแม่
เด้
แมงแคงเน่า
อแม่
ได้
จน
ขอบใจเด้อแต่เบิ่งฮะมาปั่นเอื้อเรากินแน่นี่
ชิมเบิ่งอยู่หาติ
เพราะอันเคยจักอยู่ว่าแม่อันเอ้ยนี่แบบนี้เอิ้นมันแข็งหยังอันนี้
แข้งเขา ได้ดักแด้
ในต้นข่าวคือบ่ค่อยมีเนาะ
มีอยู่เขาเกี่ยว
กินเบิ่งดูหาชิมเบิ่งแหน่ชิมเบิ่งแหน่เอา
มีบ่คือกันบ่
มีเล็กน้อย มีหัมันบ่หลาย
แต่มันบ่ค่อยอยากหอม
ชิมเบิ่งแหน่เห็นว่าอะไรเฮ้ย
ต้องยำบ่ได้
มีสี เอายำยาก
หอมเนาะ
โอ้ยทั้งกินทั้งว่าหอมเนาะเอาอีกแหละ ชื่อคืออะไร
ว่าชาวพันเจ้าก็ให้ลายแล้วพอแล้วแม่
แพงโล200,000อ้ายนี่ค่ะ
บ่มีเงินฮอด20,000นี่เฮ็ดได้
เอาฉันเอาผมเอาเลยเอา จะมาปานนั้นอีกเลย
โอ้ย
ฮะ
เงินสะพานก็เลยยุบไปแล้ว
เอาถ้วยหนึ่งเนาะ
เอาสาวพี่น้องไอเดียวสีค่ำสีมืดไปเบิ่งกับข้าวกับน้ำก่อน
ว่ากินน้ำก่อน
น้ำครับ
น้ำบ่
ผู้น้ำข้าวผู้
ไปซะเนาะไปกินน้ำก่อนเนาะไป ไปพุ่นละ
แซ่บอยู่ หอมๆนึกว่ามันแข็งจิกบ่แม่นมันแข็งจิกจ้ะ
ฟ้ายามแลง ทุ่งกิมโขง ยินจ้อยๆพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นปิ้ง
ฟ้างามยามแลง
<laughs> สบายดี
กระแดมกระแดมอันนึง
โอ้
มาตั้ง3 คนว่ะ
กะแลมกะแลม
บ่เดี๋ยวมานี่
ขายกะแลมตัด
เอ้ยเอ้ยน้องโมกินบ่
ข้าวตัวสีดำนะฮะ
มาพี่มาพี่มาพี่
สีดำ
แล้วก็ จุ้งกลาง
อันน้ำอยู่พุ่นยังมีอยู่บ่เนาะ มีอยู่บ่ เดี๋ยวเราซื้อกับข้าวก็ได้เนาะเอาแต่กับข้าวไป
ไม่ได้หอมแล้ว
มันก็ธรรมดาอยู่แต่หอมๆ
หอมไม่เดียว
อันนี้กระแลมนี่ไผกินกระแลมนี่
น้องโมเอ้ยน้องโมกับเอ้ยอะไรด้วย
ฮะ
แก้เย็นก่อน
เอาเพิ่มรสเพิ่มเบาหวานเอาเด้อจ้ะ <laughs> บอกสิไผก็บ่กล้ากินเนาะ
ไม่อยากก็
เพิ่มเบาหวานมาซะ
เอาสีดำมา นี่แหละ
เอาว่า ไปกินน้ำมะพร้าวก่อนนะ
น้ำข้าวกินก่อน
ใช้น้ำมะพร้าวมีบ่มัก
เฮ้ยพูดนะพูด
น้ำมะพร้าวเป็นจอก
ข้าวทนนะ
อ๋อ มีอยู่เนาะ
มี
ข่อยก็มาที่ร้านนะเผา
นั่นนะ เอาเด้ออัน ทางขน้อยนี่บ่เอาน้ำเด้อ
บอกว่าจ้ะนะ
กระแลมนี่เพราะว่าเป็นวัดอยู่
กันอ้วนบ่
ก็ต้องย่านมันมาไกลเลย
หายใจฝืดได้ ลงทุนเยอะแล้ววะ
ลงทุนหลายนะ ถอยหลังไม่ได้ละ
ข่อยว่า ข่อยพาเมียข่อยมาคลอดลูกนั่น ยายนี่ยายได้เงินข่อยเป็น2-3 แสนเนาะ
ยายนี่ โอ้บ่ม่วนแท้บ่
เอามันม่วนได้เหรอยาย
เอาเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอัน
เดี๋ยวบ่บ่เอ้ย
นี่ก่อนเนาะพักเบรกนี่ก่อนเดี๋ยวพาน้องๆเพิ่นไปต่อกันซื้อกับข้าวกับน้ำเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิมีหยังแน่เนาะก็กินตอนแรกเพิ่นแหละไปฟังอีกโชว์หนึงเนาะนี่ซื้อน้ำซื้อในก่อน
เอาวะ ให้เรากินนี่
เฮ้ย
จ่ายเองเด้อ
ซื้อเสื้อใส่นักว่า
เอาเนาะ
บ่เชียง
โดย
ซื้อเสื้อมาฝากไม่เท่าบ่นี่น่ะ
ว่าไม่เท่ากับนี้เสื้อพวงกับนี้
โอ้ได้กันเนาะ
ว่ายาวจะก็ซื้อ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เบิ่งดิ
บ่ดี
ถึงก็ไม่เท่าเขาน่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปชื่อกับข้าวก่อน
ซื้อกับข้าวก่อน <laughs> ซื้อกับข้าวกับน้ำให้เพิ่นก่อน
บ่ถือ
โอ้ยขับใจละลาย
บ่ถือก็ไม่เท่า <laughs> เกิน
เนาะใช่
บ่อะไรก็บ่ถือก็ไม่เท่า
ไปทางใดเฮา กับข้าวกับน้ำ
มีแค่นี้ติ
เล่นนี่มีแต่แชมนี่มั้งบ่เนาะ
ฟ้าไว้
มีแต่โชว์นี่บ่ฟังนั่นบ่ได้มีบ่กับข้าวเบิดบ่ สุดๆแชมนี่เนาะ ไปเนาะเลือกเลย
โอ้ยฉันจะกินได้นี่ก็ได้
ไปเอา
เออ
เพื่อไปทางผู้เฒ่าเพิ่นมีแขวเบิดทุกคนอยู่หรอวะ
แม่
อ๋อสมบูรณ์ครับ
<laughs> ยันว่าเพิ่นแขวบ่มีนะเนาะข้าวต้มก็ยังเนาะ
มาเด้อมาเด้อเลขเข้ามาเลขเข้ามา
ใส่
แจกแล้วนะ
ฮะ
ข้าวเปียกคนป่วย
ฮะ
ฟรีแจกฟรีเด้อพี่น้องเด้อห้านนี่เด้อ
โอ้อดีตลูกชิ้นปิ้งได้นี่
หัวหน้าเพิ่นเมาแล้วเพิ่นแจกฟรีแล้วนะ
เปียกคนป่วย อันนี้ติดไหมมึง
อืม
ข้าวต้ม
เนาะ ไปเนาะเอ้ยอัน พักกระเดือกเอาเด้อโดดไป
เอาไหมยังไงนะ
เดี๋ยวเฮาสิจ่ายให้เด้อ คนละเป็นพวกปิ้งย่างก็อยู่โซนนั่นเด้อ ปลายังก็มี
ส้มตำ
เอาหัวหน้าเพิ่นเหมาเลยเด้อเอาเลยเด้อ
คนเอาห้องให้ชื่อได้ไหม
<laughs>
ห้องลูกค้าให้ชื่อ
ไก่เครื่องในเนี่ย
ลาบหยังนะเจ้า
ลาบหมูลาบไก่
ลาบหมูรับ
ลาบหมูลาบไก่ใส่ตัน
ลาบหมูลาบไก่
ต้มเครื่องใน
อันนี้
ถุงละ10,000
ถุงละ20 จ้า
ถุงละ 20
อันนี้ด้วยใช่
อันนี้ถุงละ10
ต้มผักเนาะ
ลาบกับเครื่องในละ 20จ้า
ต้มจืด
ต้มจืดขั่วต้มเค็มไข่ 10,000เนี่ย
อัน ปิ้งย่างนี่ได้เบานะบ่
ห้านเดียวกันบ่แม่
บ่แล้ว
คนอาหารนะวะเนาะ
คนละห้านบ่
เอาซะเนาะเดี๋ยวแวงจังไปเบิ่งตอนนั้นนำ
เอาสองอย่าง สองอย่าง
เอาอย่าง
40เตะ
เข้าเอามาอยู่บ่มีอยู่บ่
เขาบ่มีผู้ใดเอามา ออกมาน้ำห่านเพิ่นคนเลย
เอา เดี๋ยวป้ามาอัน
ห้านผู้นี้บ่
มาซื้อห้านอันเข้าห้านซาเล้งนี่ก็ได้ไป
ห้านชาเล็ก
ซาเล้ง
อันเท่าไรเนาะของเขา
ส้มตำนี่ก็เป็นแต่แซ่บแล้วนี่
40 เนาะ
ตำมะฮุงนี่
ตอนมาเธอหนึ่งตอนนั้นบ่แม่นบ่
โดย แม่นไหมคนเดียวกันนั่นน่ะ
ของหลังๆนี่เนาะ
แม่นแม่
มาสั่งข้าวผัดไปแจก
โดย
บ่าวนั่นบ่จักนะแต่ว่าลุงเฮิมบ่จัก
บ่เคยมาซื้อน้ำเหล้าอยู่นี่กะ
นะ บ่แม่นบ่เจ้าจูหนึ่งบ่นะ
สั่งข้าวผัดไปแจก
สั่งข้าวผัดน่ะลุงเฮิม
ลุงเฮิม
แต่ว่านี่อันเฮาเอามาซื้อข้าวต้มซื่อๆ
ว่าจังซั่น
ไปมาพี่ก่อนเนาะ
<laughs>
โดย
ฮะอาทิตย์แล้วบ่
เอาเนาะ
ญาติแพทกันบ่บ่ถึง
อ่ะ อันนั้นเอาเข้าเท่าไหร่
ทอน10
โอ้ป่างามแท้เนาะ เป็นแต่แซ่บอยู่ดอก ข้าวเหนียว
ตอนนี้เอาเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ
เดียวกันเลยแหล้ว
จาก20,000ได้ก็อิ่มอยู่บ่30
เอา20,000ก็พอ
เนาะเอาข้าวเหนียว20,000เอาเป็นพวกปิ้งย่างนี่ได้น้องเมาอีกบ่
เพราะว่าเขาซื้อไปได้เขากินว่ามัน
แม่นอันนั้นเนาะ
เราจะมาซื้อไหมเป็นยังดอกได้นะ
ให้เราได้จังเอามาซื้อไม้ซะเนาะ ก็พังเบิ่งตั้งเทื่อเดี๋ยวทีมงานเขามาอีกได้ตั้งเทื่อไปซื้อมาฝาก นี่มันหลายเกินนะคือว่าแหละพี่น้อง
น้ำได้มีหรือบ่น้ำ
โดย เอาโอเคเนาะ เพราะฉะนั้นว่าเอาแม่ข้าวเหนียวเด้อ
แน่นบานนี่คอยแน่นพัดมี
โดยอ่ะ ค่าข้าวเหนียว
เธอได้ค่ะ
2,000 กีบเจ้า เนาะ
พริกปลากันข้างนี้เนาะ
มักจะน้ำแหละมัน
เอาเด้อปิ้งปลานะไผมัก
เพื่อปลาย่างเลย
ปลาน้ำโขง แม่นบ่
แม่น
ปลาปาก
ปลาปาก
ปลาปะ
ปลาปะ
เหลืองห้อย ปากเป็นได้ครับ กะเพราเลย
ป้าซะเนาะได้กับข้าวกับน้ำแล้วก็
อยู่ ภาษาไทย
ตัวนี้ก็เป็นเวลา6 โมงปลายเนาะ
6 โมงแล้วบ่
6 โมงปลายก็รุ่นน้ำกันบัดนี้ว่าสิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดถึงแพทย์ห้องหมอเลย
6 โมง7 นาที
อยู่น้ำกัน5-6 คนเพิ่นมาน้ำกันมื้อนี้ก็ทางน้องโมกับยายญาติพี่น้องน้ำกันหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เอาเนาะเดี๋ยวบ่เชียงก็ช่วงพักๆหนึงพุ่นแหละประมาณทุ่ม2 ทุ่มพุ่นแหละจังสิเดินทางไปรอเบิ่งน้ำกันอีกจักหน่อยก่อน เนาะ เอาซะเนาะอยู่ดีมีแฮง สุขุสุคนเด้อ
สบายดี
โดยไปเนาะเอากับข้าวกับน้ำไป หาสู่ทางผู้เฒ่าเพิ่นกินบัดนี้เนาะค่ำลงแรงเลย ไปเนาะตามนั้นแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปหาไปช่วยมันกินแล้ว
<coughs> โอ้ยขออนุญาตพี่น้องบัดนี้ แล้วเนาะจังใดก็รอรุ่นรอชมเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ก็คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องเขามารับมาชมเป็นกำลังใจให้ทางหมู่เสียงตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ ธุรกิจการงานการค้าการขายเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอา ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน สบายดี